สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ KaneDo Gaming เหมือนเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเจ้าเกม Meta S Pet นะครับผมก็ที่ผมเล่นก็ผ่านมาแล้ว ผมเข้าเล่นตั้งแต่วันที่ 23 นะครับผมแต่ว่าวันที่ 23 เนี่ยเล่นไม่เต็มวันก็คือ ซื้อตัวเปิดตัวเนี่ยเล่นได้แค่รอบเดียวเนาะเพราะว่ามันดึกแล้วนะครับผมก็เล่นไปแค่ พลังเต็มหมดนะครับ5หลอดเนาะก็พอนะครับผมก็วันนั้นได้เหรียญมาประมาณ9เหรียญ 9.9 นะครับประมาณตีเต็มๆก็ประมาณ10เหรียญนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยว อัปเดตรายได้8วันนะครับแล้วก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับตัวเกมจะมีอะไรมาบ้างแล้วก็เขาทำอะไรไปแล้วบ้างเนาะอย่าลืมนะครับผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ มาเริ่มกันเลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าต่างเกมนะครับผมว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับอันดับแรกเลย ที่ผมเข้าไปดูเบื้องต้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรนะตอนนี้เวอร์ชันเกมอยู่ที่ 1.0.1 S1 นะครับ S1 เนี่ยน่าจะย่อมาจากซีซั่น1หรือเปล่าไม่แน่ใจโอเคที่เปลี่ยนเลยก็จะมีในหน้าต่างของ Hunting นะครับผมโหมดล่าเนาะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตหรือเล่นกันมาเนี่ยเพื่อนๆจะรู้นะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก็ตรงนี้นั่นเองปกติเนี่ยจะมี monster สีเทาให้เราเล่นแค่ด่านเดียวเนาะ ไอ้เจ้าหมาถือกระบองตัวเนี้ย เราจะเล่นได้แค่ด่านเดียวนะครับผมส่วนตอนนี้เขาเพิ่มมาให้เล่น อีก2ด่านนะครับผมก็คือ2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับเพื่อให้คนที่มีทีมน้อยหรือแบบ สู้เจ้าตัวนี้ไหวเนี่ยก็สามารถเล่น2เล่น3เพื่อที่จะเอิร์นได้เงินเยอะ มากขึ้นนั่นเองนะโอเคอันนี้ที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เนาะในการอัปเดตเพิ่มเข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็ ว่ากันด้วยเรื่องที่จะอัปเดตขั้นต่อไปเนาะก็จะเป็นนี่เลย เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับการ อัปเกรดตัวละครของเรานะครับผมให้มันมี ความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเนาะเห็นไหมฮะ อย่างตัวนี้นะครับเขาใช้เป็นตัวไททันนะครับอยากได้มากๆเลยนะ <laughs> อันนี้ อยากได้มีความอยากได้นะโอเค ตัวละครอัพขั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของดาวเนาะอันนี้เขาอัพเป็นดาว1ดาวแล้วนะครับผมมันจะอัพได้3ดาวนะ แล้วก็ จะใช้วัตถุดิบก็คือนี่เลย Infinity Stone นะครับผมสีเหลืองนะโอเคแบบนี้เลยแล้วก็ต้องใช้ ตัวละครของเราด้วยเนาะเป็นการเอามาอัพ ขั้นให้มันนะครับ ประมาณนั้นเลยก็คือเขาวางแผนมาแล้วว่าที่ไม่สามารถขายตัวได้เนี่ยคุณไม่ต้องขายหรอกคุณเอามาอัปเกรดตัวละครของคุณให้เก่งดีกว่านะ <laughs> โอเคจะประมาณนี้เนาะสามารถเอาตัวละครใส่ได้3ตัวนะครับผมแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์โอกาสสำเร็จด้วยนะครับผมน่าจะใช่นะตรงนี้ 68% นะครับแล้วก็ใช้เหรียญ MSPC เนี่ย50 เหรียญนะครับผมแล้วก็จะได้คุณสมบัติที่บวกมาก็ดังนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาน่าจะบวกอยู่แล้วเนาะได้ดาวหนึ่งนะครับเขาบวกได้ damage armor resist มานะครับผมแล้วก็ cri damage เพิ่มเข้ามานะอันนี้คือขั้นต่อไปนะน่าจะเป็น2ดาวนะครับ ที่เขากำลังบวกอยู่ แล้วก็จะเขาบอกเลยนี่ครับผมว่าถ้าอัปเกรดสำเร็จเนี่ย คุณจะ earn ได้ ดังนี้เลยนะ เพิ่มมาคูณ 1.5 เท่านะครับผมที่จะได้รับ ของเหรียญนะครับผมถ้าใส่ตามนี้นะ อัปเกรดสำเร็จนะครับผมก็ทำให้ก็คือ โหมดนี้ก็เป็นโหมดที่น่าสนใจอีกทีหนึ่งเนาะก็คือเอาเหรียญเอาตัวละครที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้น แล้วก็ มันจะสามารถ earn ทำเงินให้เราเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในแต่ละรอบเนาะโอเค จะประมาณนี้เลยนะครับ ระบบอัปเกรดที่กำลังจะมา ต่อไป นี่ครับ ระบบการให้อาหารเนาะเห็นหลายๆคน รวมถึงผมเนี่ยก็ ขัดใจหน่อยก็คือมันอาจจะให้ยุ่งยากหน่อยนะครับผม ก็เขาก็รับ feedback ทุกอย่างเลยนะครับ เกมนี้ก็คือ dev เขารับ feedback ทุกอย่างไปปรับปรุงให้อยู่เรื่อยๆนะ แล้วก็ทำไวมากเลยนะครับผมเกมนี้เขาใส่ใจผู้เล่นมากนะ โอเค อันนี้ก็คือที่เรียกร้องกันไปเนาะก็คือเขาก็ทำการปรับให้ดังนี้เนาะโอเค นี่ดูเลยนะตัวหมาให้ดูบรรทัดที่ 3 แถวที่ 3 นะ ตัวที่ 4 เลยนะครับผมนี่คือตัวหมานะ เห็นไหมฮะ หมาเขาชอบ fruit ตัวนี้นะ สีแดงๆเนี่ยเชอรี่หรือเปล่า เห็นไหมฮะพอเราคลิกเชอรี่ปุ๊บ มันก็ขึ้นเลข 4 มาให้เราเลยนะครับ นี่เห็นไหมไอตัวสีแดงๆพลังงานที่จะต้องกินเนาะก็คือ 4 นะครับผม เราคลิกปุ๊บ มันก็เด้งมาให้เลข 4 นะ ปกตินะคลิกปุ๊บ มันจะ ไม่ขึ้นเลขอะไรนะ แต่ว่ามันจะป้อนให้ทีละหนึ่ง เราต้องกดเอง 4 ครั้งนะครับผม แต่อันเนี้ยคือเขาเด้งเลขมาให้เราเลย ต้องการกินจำนวนเท่าไหร่ ระบบเขาคิดมาให้เลยนะครับ แล้วก็เราก็กดทีเดียวนะ ก็เต็มหลอดเลยนะครับผม โอเค ประมาณนั้น แต่สำหรับถ้ามันหนึ่งเนี่ยก็กดเหมือนเดิมนะครับ1ครั้ง แต่ถ้าอยากจะใช้โหมดนี้คุ้มๆก็ที่เขาปรับมาใหม่ก็ดองไว้สัก 2-3 นะครับ มันก็จะ <laughs> กินทีเดียวนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีระบบของสัตว์นะครับผมที่เขาจะอัปเดตมาให้เนาะ เห็นเขาว่าจะปล่อยมา น่าจะ อาทิตย์นี้นะครับผมว่าจะปล่อยมาแล้วนะ ของเรื่องของการอัปเกรดตรงนี้นะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของ VIP นะครับ สเต็กนะครับ ที่ใครแบบขี้เกียจจริงๆเลย จะมีในเรื่องของข้ามฉากโจมตีด้วยนะครับผม แล้วก็ให้อาหารในคลิกเดียวด้วยนะ มันจะเป็นอะไรที่ VIP มากๆนะครับผม ประมาณนั้นเลย แล้วก็นี่นะครับผม โหมด raid boss นะครับผม ก็นี่เลยให้เราลงโจมตีบอสนะครับผม แต่โหแต่บอสโหดมากเลยนะครับ ระดับไททันระดับ legend เนี่ย ตายกันเป็นเบือเนี่ยนะ โดนพิษด้วยนะตัวนี้มังกรนะครับผม ดูมัน ตีมันไม่ค่อยลดนะครับ เห็นนะใช้อันติไปแล้วโดดขึ้นฟ้า ฟูมมุ่งโมงลงนะครับโอ้โหอุกกาบาตร่วงนะเรียบร้อยนะครับตัวไททันก็ไททันเถอะ ม่องเท่งไปเลยนะ <laughs> ก็จะมีโหมดบอสมาใหม่นะครับที่น่าสนใจอีกโหมดหนึ่งเนาะ ก็ เขาบอกว่า ตัว บอสเนี่ยจะใช้เป็นการ damage เนาะก็คือไม่ว่าตัวไหนเข้าเล่นเนี่ยก็น่าจะได้รางวัลเหมือนกันนะแต่ว่ารางวัลที่ได้อาจจะแตกต่างกันตรงที่ damage ใครเยอะ damage ใครน้อยเนี่ยอาจจะได้ของรางวัลที่ แตกต่างกันไปนะครับผมตามพลัง damage ที่เราโจมตีบอสได้เลยนะโอเคอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผมมันก็จะได้พวก หินพวกอะไรเข้ามาให้เราเอาไปอัปเกรดตัวละครด้วยนะประมาณนั้น ของก็สามารถขายได้เช่นเดิมนะครับผมที่ได้มานะโอเค อัปเกรดเรื่องน่าจะมีประมาณนี้เนาะที่อัปเกรดอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะ เรื่องถอนเนาะเรื่องถอนยังไม่ให้ดูอ่ะจะถอน swap เลยครับผม มา swap นี่คือ เราเนี่ย ครั้งแรกเลยเล่นมาเนี่ยถ้ามีเหรียญ160แล้วเนี่ยเราสามารถเคลมได้เลยนะครับรอบแรกก็คือโดนภาษีแค่ 3% เนาะก็นี่เลยประมาณนี้เลยของ245โดนไป 3% ก็จะเหลือ238นะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเราเคลมแล้วเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเราออกเนี่ยเราโดนเลยนะ 30% นะถ้าถึง160นะครับแบบไม่รอวันนะแต่ถ้าจะรอวันถ้าจะรอ3% เหมือนเดิมเนี่ยต้องรอ7วันนะครับหลังจาก7วันแล้วค่อยเคลมนะ มันถึงจะโดนภาษีน้อยนะครับผม ประมาณนั้นโอเค และอย่าลืมนะครับมี1 MSP ใน MetaMask ด้วยนะครับผม สำคัญเลยข้อนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการเคลมแล้วก็เปิดตัวเลยนะ ตอนนี้เหรียญค่อนข้างที่จะร่วงขึ้นมานิดนึงนะผมก็เลยยังไม่เอาออกนะครับเดี๋ยวเราจะทำทีมก่อน ตอนนี้ถ้าผมเอาออกแล้ว238อ่ะมาดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่238อยู่ประมาณ24-25เหรียญเนาะก็ตกประมาณ6น่าจะ600กว่าบาท โอ้ไม่ใช่สิ800กว่าบาทเลย อยู่ประมาณ800กว่าบาทนะครับผมถ้าผมจะเอาออกนะตอนนี้นะ800กว่าบาท แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ถ้าเรามีทีมเยอะขึ้นก็มันก็จะทำให้เราคืนทุนได้ ไวหรือว่าต้องอาจจะต้องไปนับหนึ่งใหม่เนาะ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า8วันเนี่ย เดี๋ยวผมจะหักวันที่1วันไปนะที่ไม่ได้เล่นเต็มๆนะครับก็ตอนนี้ผมได้245เนาะก็จะนับเป็น235นะครับผม หารไป7วันเนาะก็จะตก ผมได้ตอนนี้อยู่ประมาณ33เหรียญนะครับผม สำหรับ7วันนะไม่ได้นับ วันแรกนะครับ9เหรียญ10เหรียญเนาะโอเคก็ตกประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ที่ได้อยู่เนาะ ก็ถ้าตีเป็น ผมลงทุนประมาณ600เหรียญเนาะ อันนี้ผม earn ผมคืนทุนไม่ถึง 20 วันนะ แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้ว เพราะว่า เล่นมา 7 วันแล้วเนาะ ก็อีก 13 วันนะครับผมก็จะคืนทุนเนาะ คืนทุนเหรียญนะ แต่ว่ายังไม่ได้ คืนทุนเงินนะ เพราะว่าลงไปค่อนข้าง ตอนนั้นมัน 1.4 กว่านะครับ ที่ลงไปเนาะ ตอนนี้มันเรื่องร่วงลงมาหน่อยแล้ว 1.67 นะครับผม แล้วก็เมื่อวานก็จะมี IDO นี่ครับ ใครรอช้อนอยู่ก็ ช้อนทันกันหรือเปล่าเอ่ย ร่วงมาไม่เยอะนะ จาก 01162 นะครับผม ร่วงลงมาอยู่ 0099 อะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็ช้อนขึ้นไปอีกนะครับผม ก็คือ เทไม่สุดนะครับ เหรียญก็ทรงๆอยู่นะครับผม เกมนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ยังแข็งอยู่นะ มา เดี๋ยววันนี้ผมทำการ ถอนออกมา ไปเปิดตัว ผมจะทำการถอนออกมา 227 นะครับผม ก็จะได้ 220 นะครับผม ไปเปิด 4 ตัว ผมอยากได้อีก 1 ทีมนะ โอเค มา เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการถอนให้ด้วยนะครับผม ไปเลย ชัวร์ 220 มาดูกันสิว่าระบบเคมเขาจะปกติไหม อะไรไหมเอ่ย มีดีเลย์กันไหม ทำให้เพื่อนๆดูกันด้วยเลยนะ เคลมเรียบร้อยนะครับผม เหรียญก็จะเหลือ 18 เหรียญนะครับผม เข้าไปอยู่ใน MetaMask 222 เข้าจริงไหมดูซิ อ้าว อย่าบอก <laughs> ผมยังไม่ได้แอดเหรียญเลยเนี่ย เป็นไปไม่ได้ โอเค เรียบร้อยครับ แอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม 222 ตรงนะ โอเค มา เดี๋ยวเราทำการ เปิดตัวกันต่อนะครับผม อีกทีมหนึ่งนะ เพื่อนๆก็ ร่วม <laughs> อวยพรผมด้วยนะ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ อย่า CM มานะ ผมจะเล่น Golden เหมือนเดิมนะ เพราะว่า ไม่กล้าเอา Normal นะ ดวงไม่ค่อยมีอย่างครับ มา จัดกันเลยเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม จัดไป อย่าเขียวนะ ถ้าเขียวก็ขอให้ไม่ซ้ำนะ มาป้ามานะ ไปเลย ลุยลุยลุย ไปเสียเวลา ไปเลย เพื่อนๆ เอาใจช่วยผมด้วยนะ ขอเถอะ ขอเถอะ ขอ ไททัน legend epic มาหน่อยนะ มาหน่อย มาหน่อย <laughs> ขอให้มา โอมจงลง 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 โอมเพียง โอมเพรียง 12อีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายปะเนี่ย อันนี้โดนเท่าไหร่ ดูหน่อยนะ save ไว้ก่อนไป90วิเพื่อนๆ is 70 บาท มาขอหน่อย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  มาเหอะมาเหอะมาเหอะ มาอยู่บ้านพี่เถอะนะ มาช่วยกันปั๊มเวลปั๊มตังค์กันดีกว่ามาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว ขอ โอเคยังโอเคไม่ซ้ำ เซนทูเรียลนะครับผม ได้มาเป็น mage น้อง mage นะครับ ตัวนี้มี skill stun เนาะ ได้ skill ได้ status ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ epic นะ แต่ armor ปกติของเวทอยู่แล้วเนาะ armor ไม่ค่อยถึก นี่ได้แหละโอเคอยู่โอเคอยู่ไป ขอหน่อยเถอะ ขอดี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 เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วเพื่อนๆ epic mage มาแล้วไม่รู้เก่งหรือเปล่านะ status ได้ epic rare epic rare ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างโอเค Forsaken นะ Forsaken mage นะโอเค ขออีกขออีกเถอะ ไม่เอา common แล้วนะ ไปเพื่อนๆสันติสันติชื่อสันติน้องสันติ <laughs> ไป ขออีกขอ เฮ้ยมา อย่างดีอย่างดีเพื่อนๆเพื่อนๆโอ้ย รอบนี้ไม่เกลือไม่เกลือตัวนี้แหละที่ผมตามหามานานแล้วนะฮะ หมาป่าเนี่ยโอ้ยเอาไปลงทีมสุดยอดดู มันชื่ออะไรอะ ไลคอนเหรอ อ่านไม่ถูกนะ Forsaken นะครับเป็น assassin นะตัวนี้ตามหามานานนะ นักหลอยหลังนะโอ้โหได้ status เนี่ย L L L แล้วก็ Epic นะโหค่อนข้างโหดเลยนะเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผม จะทำทีมเล่นโชว์ให้ดูนะโอเคไปต่ออีกตัวหนึ่งขอเถอะให้จบไททันมาก็ได้ไป มา โอ้โหไม่มาแล้ว ได้เป็น ชิซอส Forsaken นะครับผมเป็น warrior นะตัวนี้ซ้ำนะครับผม status ได้โหดอยู่นะ legend epic epic โอเค ก็สรุปวันนี้ โชคดีมากที่เลือกเปิดมานะฮะแต่ไม่รู้ว่าตัว mage เนี่ย ใช้เล่นได้หรือเปล่านะแต่มีตัวเล่นได้นะ assassin นะตัวนี้ก็ลงทีมเดียวกันได้เลยนะเนี่ยแต่ต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสามารถดัดแปลงหรือเอาอะไรดัดแปลงกับทีมเก่าผมได้หรือเปล่านะครับผม ก็ วันนี้ก็จะมา อัปเดตกันประมาณนี้เนาะพอหอมปากหอมคอวันนี้ ดีใจมากนะครับได้ epic โผล่ขึ้นมานะแล้วก็ได้ตัวที่ไม่เคยได้นะ ได้ตัวซ้ำมาตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะประมาณนี้โอเคสำหรับใครมีอะไร สอบถามเพิ่มเติมก็ใต้ล่างคลิปเช่นเดิมนะครับผมก็ เดี๋ยว มีอะไรอัปเดตคืบหน้าเนี่ยเดี๋ยวผม มาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงเนาะใครเปิดได้อะไรก็เอามาโชว์กันบ้างนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ